กาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธที่ระลึกข้าพเจ้าถึงพระธรรมที่ระลึกข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ที่ระลึกสาธุสาธุสาธุ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สังอาสมาภิเนมิตาสาวุทานตังครีเมขลังอุทิตาโกรัชเสนมารังจานาติตามวิชินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเม ขลานินาราติเรกมภิโยจิตสาปราติงโกรัมปนาลวกมากมตาตยากังขันติสุทันตวิชินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเมจยมังคลานิ ลาคิริงขจวรังอติอาถปูตัง กามาสนิวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมจยมังคลานิ คิตาคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจัสสะ ตุเมชยมังคลานิ นากาตมุทารังอิวกาปินินยาจินจายตุทวัจนังจนกายมาเชสันเตนะโสมาวิชินา มุนินโทตันเตจัสสะภวตุเมจยมังคลานิ ยมติสาจกวาทเกตุงวาจาพิโรปิตามนังอติอันตปูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโตตันเตจัสสะภวตุเมจยมังคลานิ ปนันทพุจคังวิพุตังมหิติงปุเตนะเทระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิชินาจิตวามุนินโตตันเตจัสสะภวตุเมจยมังคลานิ หาทิติพุทธเคนะทัจจหาทางพระมังวิสุทธิวิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิชินาจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภวตุเมจยมัง ตาปิพุทธชยมังคลา คาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันติหิตวานาเนกาวิวิตานิจุปัต นิโมขังสุขังอธิกามเมยนาโรสปัญโย การุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปาโตสัมโพธิมุตตมัง เตนะสัจวัจเจนะโอนตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังอาหังวิจโยโหหิจยัต กะมังคะเลอปาราชิตาบันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนากาตังสุมังคลัง ตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินัง ขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานาลปันตเต ปาทักขิเน
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ
ทุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาตุติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุ นุภาเวนัสตาตุติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาตุติภวันตุเม
สวดพระคาถาชินบัญชร
ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสปังระสังเยปิวิงสุนาราสปาตานังกราทโยพุทธาอัต สินายกา ไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังปุณโนธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง สัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจตาขิเนโกนทันโยปิติปากาสมิง ลาโนจวามะเกตาขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสะโพจะมหานาโมอุปาสงวามาโสสะเก สันเตติติปากาสมิงสุโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิต ตะกัวโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิตาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมจาตานาลาเตติลกามะมะ มหาเถ รา ชินสาวกาเอเตสีติมหาเถ รา ตัวชิโนรสาชลันตาสีลเตเจนะอังคมังเกสุสันจิตานะ ปุระโตอาสิตาทิเนเมตตาสุตตะกังทัชชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตตะกัง เสชทนังอาสิเสสาปากาลสันทินา นาวาสังยุตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาติสัญชาตาปาหิรัญชาตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสโตเมสกิน สัทธาสามพุทธปัญจเรชินปัญจรมาจามหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเต อิเจวมันโตสุขุโตสุราโขชินานุภาเวนะจิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะจิต ริสังโฆสังฆานุภาเวนะตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินาปัญชเร ติ
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อัพยาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุสาธุ
บทแผ่ส่วนกุศล
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาอิสโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขสาธุ อิทังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขสาธุ จริยา มิตาโหนตุดา อาจาริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูและอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข สาธุ ญาตานังโหตุ <coughs> สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขสาธุ ทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขสาธุ สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์กรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขสาธุสาธุสาธุ สุขิตาโหตุสัพเพเว ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญสาธุสาธุสาธุ